นี่มีปลาแซลมอนจ้ะพี่น้องจ้ะ ปาดกินเลยค่ะ ปาดกินสดๆเลยจ้ะกับสมบกฮุงเนาะ <laughs> ได้สมบกฮุงมาจากร้านอาหารอยู่อ่าเอสโตเนียค่ะพี่น้องจ้ะเอสโตเนียเพิ่นมี ร้านอาหารไทยค่ะ ตำบักหุ่งพี่น้องจ้ะอุ้ยเป็นตาแสบค่ะพี่น้องจ้ะเบิ่งแน่ผู้ มากิน ท่ามกลางทะเลเลยจ้ะมื้อนี้จ้ะพี่น้องจ้ะเบิ่ง เทจวกเลยจ้ะ โอ้โห ว้าว เฮ้ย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  เฮ้ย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  ว้าว บรรยากาศดีมากร้อนมาก <laughs> ดื่มน้ำแก้กระหายก่อน ผักเราก็จะมีใบกระเทียมนะคะ นี่ ก็จะมีบักแข้งนะคะบักแข้งก็มีนะ นี่ มีแตงด้วย แตงกินกับ มีมะเขือเทศใหญ่ด้วยนะคะมะเขือเทศเอสโตเนียใหญ่ไหมคะทุกคนดูดิ ใหญ่ไหมคะเพื่อนๆมันสวยมากทุกคน แล้วมันเป็นมะเขือเทศที่หวานมากทุกคน เดี๋ยวหั่นให้ดูนะคะหั่นให้ดูเนื้อในนะคะ นี่ฉ่ำๆเลย หวานมาก อืม อืม ไม่ได้เอาไมค์มานะคะทุกคนวันนี้ โอ้ยพี่น้องจ๋าวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมากอะบ่ได้ลงเฟซสม่ำเสมอเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าอืม จักอย่างอีหยังอยากขายของจ้ะพี่น้องจ๋างานหลานงานหลวงจะมันหลายคัก ระหว่างเดี๋ยวมาเฮ็ดคลิปเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มื้อวันเสาร์อะ ค้าขายของ ย่างขายของเบิดมืออร่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ขาแข็งเบิด อืม มันอยู่ริมทะเลแมงวันก็มี อืม นัวดีจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม บัว อืมอืม โอ้ บ่เอาไมโครโฟนมากก็สิบ่ได้ดังจวดจ้าดปานใดจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม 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 ดอกผักบัว ดอกผักบัวนี่ก็ปลูกเองจ้ะพี่น้องจ้ะปลูกทิ้งไว้ ในสวน มาบ้านพักตากอากาศจ้ะพี่น้องจ้ะอยู่เอสโตเนีย มันก็บ่ไกลจาก เดินมาทะเลก็ประมาณสองร้อยเมตรจ้ะ เผ็ดจ้ะ อืม เผ็ดจะแซ่บ อืม โอ้ยแมงวัน เสียงสั่น เสียงเต้นได้ อืม โอ้ยบรรยากาศดีครับ สามสิบองศาจ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำทะเลมันบกจ้ะพี่น้องจ้ะปกติเนี่ยมันสิขึ้นฮอดหมองนี่จ้ะ ขึ้นมานี่เลย แต่ตอนนี้ช่วงนี้มันเป็นน้ำลด เดือนหน้ามันขึ้นมาฮอดนี่ก็สิระบายน้ำกันจ้ะ มื้อนี้พื้นหลังงามจ้ะทุกคน พื้นหน้าจะเบิ่งค่ะเบิ่งพื้นหลังก็เอา <laughs> เบิ่งพื้นหลังก็พอจ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> อืม อืม นี่ไข่ปลาอยู่จ้ะ ไข่ปลาก็เอามานำจ้ะ ว้า ไข่ปลาแซลมอนจ้ะ อืมไข่ปลาแซลมอน ไม่แหนมน้ำ สม แหนมซื้อมาจากไทยแต่โดน ที่ประเทศเอสโตเนียก็ได้กินบักฮวงจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่นี่ก็มีร้านอาหารไทยให้ได้สั่งจ้ะมันอยู่บ่ไกลจากบ้านพักตากอากาศประมาณ สองกิโลจ้ะ อืม หากินง่าย ที่ประเทศเอสโตเนียตอนนี้ก็หากินง่ายจ้ะเพราะว่าร้านอาหารไทยเพิ่นก็ กว้างขวางออกมา ออกมาหอดต่างจังหวัดแล้ว ตะกี้อยากกินก็เข้าไปในเมืองอย่างเดียว อืม อืม ไข่ปลาแซลมอนนะคะ อืม ตอนกลางเว้นจังซี่ หม่องนี้มันเป็นหม่องซอกหลีกจ้ะพี่น้องจ้ามันบ่มีคนย่างมาดูดอกพูดหม่องเขาอาบแดดอยู่ฝั่งพุ่นจ้ะพี่น้องจ้ากิโลหนึ่งประมาณกิโลเมตรหนึ่งเขาอาบแดดอยู่พุ่นหลายหลาย หม่องนี้มาแอบมาแอบถ่ายคลิป บ่มีคนรบกวนเฮา ฝรั่งอาบแดดอยู่พุ่น หม่องเขาอาบแดด แต่แนมเห็นอยู่จ้ะ ไกลเติบอยู่ อืม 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 อาบแดดไปด้วยสามสิบองศาเหมือนเมืองไทยเลยค่ะ อืม ผู้ลงคนก็สิถามว่าเจ้าบ่ย่านดำติ อืมบ่ย่านดำจ้ะเพราะว่าอยากได้วิตามินดี หน้าหนาวมันบ่มีแดดแบบนี้นะช่วงหน้าร้อนก็ เอาให้เต็มที่ตากให้เต็มที่เลย อืม อยากให้ทุกคนได้ชมวิวทะเลสวยๆ มองข้างหลัง อืม นึกว่ามันหอม อืม ให้เบิด ตอนใหญ่ปานใดก็กินให้เบิด อืม ตอนบางใหญ่โดนลงใส่หิน อืม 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 สิอิ่มแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเอาเอาให้เบิดแซลมอน อ่ะเบิดแล้วล่ะ ทิ้งขยะ อืมลมพัด ขอโทษขออภัย โอ้ อืม อืม เมาแดด เมาแดดจ้ะพี่น้องจ้ะ แว่ม อืม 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 เผ็ด อืม ทั้งเผ็ดทั้งหอด สะใจครับ อืม อืม แก้เผ็ด อะโวคาโดแก้เผ็ด อืม โอ้ย เผ็ด สวงวะเลย อืม อืม โอ้ย โอ้ย โอ้